เขื่อนสักเคืองทุกคนซื้อ,อยังซื้อ,อยังเาะซื้อเท่ายัางมีน,น้องสายของพอน้องใหม่เป็นสติเลยนะดีกันได้ทุกคนอันนี้เป็นเหือนบานติดก,กันกับน้องใหม่ทุกคนอันนี้เหือนน้องกาทุกคน ก้าวอยู่จะยุคนเดียวพ่อยุคนเดียวอืนี่เป็นอองใสขง่ข้อขอน้องไม้เนาะซื้อ,อยังซื้อ,อยังเนะื้อเท้ายัาง นี่น้องสายพ้องพอน้องใหม่เป็นสติเล็กด,ดีกันได้ทุกคนทางนี้ว่าขึ้นมาลิ้นกับน้องมาลิ้นมายามเยี่ยมยำน,น้องใหม่บอกว่าน้องซียูอนนะอบอเนาะเขาบอกว่าไม่ติดต่อกันลงน้าำนะเดี๋ยวเอาเขาไปเบิง้งเนาะกินกินเลยน้ำเลยแซ่บบอข,อขึ้นขึ้นเออ,เอ,อ วัสดีท่านผู้ชมอยู่กับเบลคิงทุกคนรายการวิที่คนลา่าทุกคนวันนี้พาทุกคนมาเลาะ,ะมายเหงือนน้องใหม้ขอวาน้องไม่สิอยู่บ่เนาะเดี๋ยวห้องไปทักทายสบายดีไปเยี่ยมยมามท่ามข้ากันอยู่ในเหือนนํากันทุกคนมาล่างนี้เนาะอยู่กันสิบขั้วคนทุกคนมาล่างน้อยๆเนาะต,ตบอีปเนาะ mày bùi này nó đó mày bẻ gì mày bẻ gì hai cày bỏ hai như sài hai bẻ hai bẻ làm nè bố Mày bố Mày sao Hay cày bộ Lựa vô bàn Này gần tí hay nằm thôi, Mẹ cho vô sao Bạn ý Ai cháu sứ nhắc của ai cho nè bò mùa có mùa Bố mùa, bố mùa ัไม่บริยุัธนไม่ยุหันวระใกล้บอกให้นะไ,ไ,ไปไปห้าอายเจ้าไปไไ <laughs> โอ้น้องใหม่บริยุททุกคนวันนี้

น้องใหม่โมยู่ทุกคนเดี๋ยวหองจักโมงมาฮะจักโมงมาอาชีจักโมงมา,อมองมาตอนแรงคนนึง <c oughs> โอ้โมได้เจอน้องใหม่สักเน เดี๋ยยองมีค,ค,ค,คนอะยู่บ่บ่อยู่ทุกคนเดี๋ยวห้อไปไปเลาะกันเนาะ โยู่ทุกคนเนาะไปให้ไปซอยเอาแหงให้เพื่อนบ้านหรือว่าเบือนไกลเงินเคียงเนาะเพราะว่ายูเคฟสุนทรเดขจจะไปเอาแหงใสแหงกันไว้นต๊อปไสแหงแล้วก็เลี่ยนกันไปต๊อแหงกันโดยมีการจ้างเนาะคือน้องใหม่ไปให้น่าจะเป็นตัวแรงๆคุณเนาะจีจึงสิกลับมาแต่ให้เพราะว่าถ้ามขจาว่ามันไกลย่างไปก็ใช้เวลาไปประมาณเป็นสุมโมงก่อนจะหอดให้ทุกคนโอเค เดี๋ยวขัดเป็นสนีละหางพึ่งเลาะสมมูบานสุนรทรบดมูบานสนพอมงนี่ไปก่นอนเนาะไปทำสมไปมันเจอเศร้าน้อยทุกคนเจอเศร้าน้อยซักเครื่องอเศร้าโมงโ Rồi vô. Hết răng luộc. Hết răng. Sắc hương. Sắc hương mà sao muốn mà sợ sắc hương nào. Hả? con chay. Chỗ con chay. Ồ, oh, sư nhăng, luộc sư nhăng. Hả? Sư nhăng Sư máy. Sư nhang. Sư, cậu. Sư ngang vào, hẹn, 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 vô, ngang Sư ngang nha ngang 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 hù thế đấy, ngang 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 là ngang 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 hiền ngang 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 không? ไหนทียังฮะบุ๊ฮะพี่ขนมบุน้องขนมเด้อน้องอันนี้เกาปีอันนี้เอาเป๋าน,นี้ให้เด้อเด้อนี่เด้อแซบโก้โอ้เหินสักเครื่องเด้อ เื่องอันนี้น่งนั่นหนึ่ง,งเครื่องเพเครื่องคืออันนี้ซักเองโอ้ขำหุ่นวิเศษ ไปดีพ่อกาบมาเถอะออกมาเถอะกาบไย Entonces, ุไปยุเป็นเสียงอ๋อแม่ยุแม่ยุบอ่ะยุเู้เดียวอ้ยเสียแยแล้ว เหินผู้เดียวนี่เหินน้องก้าทุกคน้นองก้าวัวอยู่เขาเหินไหนเด้เอเขาในไหนเด้อเจะายุคนเดียวพ่อยุคนเดียวอือกล้าไปซะยะอโอ้เด็ดหอนเนาะ Bùi hùm bắt sảo nào bùi hùm bắt nào cháu mùa nè, ơ mùa nè, ơ nào hùm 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 hùm

กินเขากับย่งมือนหมละนอกรบย่งใหย่งกินน่เาะมีกินมีโอ้โห่เบิ้งกินมีบอเนอาเอนี่บ่เขาน่ติโอ้มีัน mì mì thùng nưng, đểเอา choi pheo đây, mì mình mì, bịt ở thùng này nè, đểเอา choi pheo, ăn với tôi đây, ăn với kho cháo đây, tom tom rồi ăn, choi pheo, choi pheo đây, pheo nòng เออโบเจอเนาะโบเจอน้องกาเนาะมาเมื่อไหร่โบลูกสิลูกสิกลับก่อนเด้อเหมือนอะเราสิหมาเมื่อไปเลาะบานก่อนไปก่อนพ่อขอบใจเจ้าไปไปเจ้าดูกคน เดี๋ยวโบเจออีกละบบอยู er ่ทุกคนอยู่แต่พ่อคนผู้เดียวบ้านน้องกาตัวนี้จะเป็นคอใกล้เพิน่น